หัวใจหมัวหัวใจเดซันเอาเลยได้แล้ได้แล้วดอกฟ้านี่มันจะเกิดขึ้นในทุกสถานการณ์นะท่านผู้ชมเน้องสบายดีครับเจ้าเสือแจ็กกี้ไปจนเจ้าของเช่ามาบางพายะกับหุจักไปายะกับลงหมักบนเสือกับรองมาทักนุ่มแจ็กกี้ได้มาเมือนี้น้องมูมี่ยังมาพักอายเป็นเด้เจ้าของห้าสิบพันละมูมนต์ลอยบาอ่างเนี้ยคนบ้าเลยว่าประกอบไว้ วัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเอเชียนไลฟ์อินลาวตอนนี้ฮะคุณลังอยู่ประเทศลาวเนาะหลวงพระบางท่านผู้ชมเนาะเอ่อฮามานนี่ด้ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วเนาะท่านผู้ชมเนาะแต่ว่าน่ะหลังตอนที่มาเนี่ยังหมดท่านได้รีวิวนะอ่ะนะอ่อไนท์มาร์เก็ตให้ทุกคนเบิรงนแะต่เนาะแต่มื้อนี้เนาะเอ่อค่อยจะย่างตั้งแต่ต้นจนจบเลยเนาะท่านผู้ชมเนาะให้ทุกคนเบิรงว่าโอเคบรรยากาศเนาะตอนนี้กลับมาคึกคืนแล้วท่านผู้ชมคึกคืนแล้วเนาะอ่อ เพรว่าสิเป็นพ่อค่าเสาขายหรือว่าสิเป็นนักท่องเที่ยวเริ่มหลายแล้วแต่ว่าตอนนี้ค่อยเห็นส่วนหลายจะเป็นนักท่องเที่ยวไทยนะท่านผู้ชมเนาะยังบ่ท่านเห็นพวกกันนะยุโรปหรืออเมริกาหลาเท่านะั้นท่านผู้ชมเนาะโอเคถ้าพร้อมแล้วตามกันไปเลย ทผู้ชมน้อนั่นน่ะสินค้าส่วนใหญ่กับแต่ละห้านกับอาจจะจะค่ายคือกันเน้อท่านผู้ชมนาะอาจจะเป็นสินเป็นเสื้อแบบสไตล์หลวงพระบางเนาะแล้วก็อาจจะเป็นนั่นนะผ้าพันหัวกระเป๋าสไตล์แบบสบายๆเนาะหลวงพระบางหรือเสียงไม้อย่างสิเขาจะจะค่ายกันเน้อท่านผู้ชมนาะ โอเคเนาะท่านผู้ชมเนาะอันนี้ก็จะเป็นครอบครัวเฮาเนาะมาแต่ต่างทีมเนาะอันนี้นาเรียนต่างใช่ไหมครับมาพี่จ้าเนะอันนี้กับหัวหน้าทีมเนาะอันนี้หัวหน้าทีมเื้อและหลายคนอาจจะเห็นเนาะนะอยู่ในคลิปเฮาเื้ออาจารย์มังกรเนาะอันนี้แม่นนอัน,นหัวหน้าใหญ่เฮาเนาะอ่าพอมาจเตสใส่มาแต่ออสเตรเลียเป็นมาแต่อสตนะอสเตรเลียนะครับท่านผู้ชมเนาะอ่าผูชมมาเที่ยวอ่าได้ยิมากี่ว่า มันเยอะมาเนาะมีรถไฟแล้วเนาะมีรถไฟก็ได้นัง่งอะไรมันเศร้านี่นแต่มาฮอดไว้ดีอยู่แม่นบอกถือกว่าปีโยนถือกว่าปีโยนเนาะแล้วก็เสื้อสบายท่านผู้ชมเมื่อก่นอนอาจจะใช้เวลาจนเป็นอันแปดสิบชั่วโมงเนาะจากเวียงจันทร์หาหลวงข้างบางแต่ตอนนี้ใช้เวลาแค่สองชั่วโมงเนาทะท่านผู้ชมเนาะอ่ามี่ไปอีกมาเจอ,อน,นี่เจ้เฮานะท่านผู้ชมเนาะโดยมันนี่กาบรรยากาศดีดีมันนี่ได้ไปอันน้นาบน้ำมามีไส์สบายดีสบายดี เนี่ย yeah, ล้วเป็นแล้วเฟมัสนะนุ่มแจ็คเฮ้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 แล้วไมโครโฟนยะโอเคเซตเท่ากก่สวัสดีครับพเจ้าเสือแจ็กกี้เป็นเจ้าพ่อมองเช้าลงมาบางแพ่แพร่กันหุจักไพ่แพร่กันลงหมักบนเสือก็ล่องมาทักนุ่มแจ็กกี้ได้มาเมือนี้น้องมูมี่ยังมาพักอายเป็นในแ้มีแท้ใบนี้ใบเดียวห้าร้อยดอลลาร์นะผู้ชมห้าร้อยกิบกีบโอ้คอยให้เจ้ามาคิซอมแมน ปะคุณมากมากบอเป็นอย่างกระเจ้าวคีสว่ครอบใจที่มาเที่ยวบานค่อยเมืองค่อยเราค่อยก็ข้อแนะนําแล้วก็ข้อแนะนําเลยเด้อให้ทุกคนบอจะเป็นสาวตังซาร์สาวตังแดนบอจะเป็นประเทศได้ประเทศได้ก็สามารถมันลิ้วลงพะบ้างได้แล้วเด้อพอขจาเปิดเป็นทางการแล้วอยากให้ทุกคนมาสัมผัสด้วยตามาพักพรอนแล้วทุกท่านจะได้หู ขนากแก้งรันบะเท็เจ้าซ่องคนกเจ้านงตรงในมันโลเลยแมนบอเจ้าเจ้าอย่าลืมไปติดตามซ่องเฟเดอรืดูส่ยโฟนเจ้าขจ้าซ่องไปซ่องย่งนอกจากซ่องคอดแล้วเรามีมุกเรามีมุกใส่โทรศัพท์เจ้าจาเห็นเจ้าเห็นน้องไอ้ยัาไอ้ยังใส่ในเฟสในยูทูบจะได้ยูทูบอ่ะ ยำลังไปยังมาเล้นมาเจอดาราดาราเสิร์ต YouTube เจ้าเสิร์ตดูวะเดี๋ยวเดียวเขามันเสิร์ชเขาก็ดูเจ้าเจ้าญานเจ้าญานเนี่ยวะควายบวกดับเขาสองเจ้าน่ะวัยรุ่นใจร้อนนี่โอ้ยขยะเจ้าใจหอนี่ควายนี่ใจเดือดเลยก็อะไดรล่ะเจ้าใจห้อนเจ้าใจดีใอรให้ใคให้เจ้าคืนเด้อได้แล้วเข้าใจพ่อซ่องไว้เด็ดบอใบเดียวมันบอกคุ้มค่า บออันนี้ค้อยให้เจ้าเอ๋อค่อยให้อันนี้ค้อยให้เจ้าพ่ออีกว่านึงอันนี้นะเจ้าหักค้อยได้เจ้าเป็นอนาเจ้าเป็นอย่างอนาอย่างก็ผู้ไหนสาวพันสาวพันอะไนอย่างก็มูแมนมูแมนเจ้าเป็นห้าสิบพันละมูมนเป็นสาวเนี่ยคนบ้าอะไรมาประกอบไปอันนี้เขาไม่ได้ข้อเลยเจ้าเต็มใจได้ได้แล้วแม่ล้วเจ้าบอขเจ้าบ่เต็มใจค่อยคืนหนก็ได้ค่อยให้เจ้าเนาะเห็นป่ะทุกคนมันมีน้ำใจแบบเบิกกันง่ายนิดเดียวอยากแกงูนะเราก็งูแล้วอ้าวตก็กันเยอะ มีไดด้้่ออเจะไปเบิ้ลโกลไดเองฮันเด้อโอเคขอบใจหลายๆเด้อทุกคนทุกคนแล้วก็ข้อข้อฝากติดตาม่องของใครได้เด้อซื้อ่องคลิปสไมลิงเดี๋ยวจังไรเดือนหน้าข้าพเจ้าก็จะปล่อยเพลงลงไปแล้วว่าจักนั้นก็แตพระเจ้าคนนะฮักเลยลากายกบอกทุกๆคนถ้ามาเที่ยวร่วงพระบางเมืองมอหลดดกโลกเด้อโอเคขอบใจเด้อบ๊ายบายเข้าใจ ท่านผู้ชมเนาะอันนั้นยุตตอหน้าเขานี่ก็คือพระราชาวังนั่นเองนะท่านผู้ชมแต่ว่าตอนกลางคืนเพิ่นจะบ่เปิดเนาะฉะนั้นพอค่าซ่า,าวขายเนาะเพิ่นก็จะมาขายเครื่องขายของแถวนี้นะท่านผู้ชมนเมมน,นาะ เอาผู้สาวถ้าผู้ชมทำมาเจอทำมาเจอดอกฟ้าในริมทางนะท่านผู้ชมเนาะฉะนั้นจ้าจ้ปิ้งปิ้งซุกๆให้เราซิมดูโบ่แห่่แหมๆนะเอาสัมพานผู้สาวเลยซื้อยางผู้สาวผู้สาวเป็นโบ่ดอกฟ้านี่มันจะเกิดขึ้นได้ทุกสถานการณ์นะท่านผู้ชมเนาะ ซื้ออะไรสเปกกี้วะดย้ายคายนี้ทุกมมือวะคายนี้ท่ายนีท <laughs> ยน้ทุกมมือวะมือ <laughs> มน,นี้ห้าโกได้ค่ายามอืยอนสับกิดห้าโกเปิ้นหานถ้าผู้ชมอยากมาเมาห้าแล้วละมาได้อยู่หลวงข้าบ,บางตลาดกลางคืนเนาะสิให้เจ้าเ,าเมางั้นวะปิ้งเท่าไหร่ <c oughs> ไม่ละส่องทาน <c oughs> อาซิมมาเด้วซิมมาทุกคนบอกซิมบอกอาซิมซิมมะเมาเมาเมาอันนี้ก็สุกมาแล้วสุกมาแล้วรอด้วยวอาจะเอาให้แห้งไหมพงไงไหม อวัส่าผู้ชมเราพยายามมานสนับสนุนเพิ่นละมาด้วยท่านผู้ชมเราอ่าทับอ่ะหัวใจหมูหใจอันนี้คือหัวใจหมูนะ่ผู้ชมอหัวใจมันน่ะท่านผู้ชมอ่าหัวใจอ้าหัวใจมูแล้วหัวใจอ้าอยู่ตรงไหนเออละเออนอลืมมุกตรงนี้จับหัวใรงมูกหันเ้ยด้น เอาเลยเอาเลยเอาเลยลวลมาต้เอ่มมพมยยอายนี่นะคะเาเอาีเอาลไปยืนพุ่นหมเลยืนนมแลนยเอาเอาไปเอามาเอามาเอาฟิวคนงามเลยมดไทยไทยไทยเอาไไม่เป็นไรไอ้ปอกเอฟซเมืองไทยออเมืองไทยมืองทยอคนนี้เอยเมืองไทยหลายเอซเมืองไทยลภาษาไทยเลย ท่านผู้ชมเนาะอันนี้อันนี้เป็นครอบครัวฮามอสทุกคนเนาะฮามาลน้ำกันสิบสิป่ายสิวิทเนาะท่านผู้ชมเนาะอันนี้จดใช้ยามอทุกคนมึงได้สวัสดีค่ะมาจากไทยนะคะวันนี้เรามาเยือนหลวงพะบางกันนะคะมากินหัวใจคนหลวงพะบางกันเนาะ <c oughs> สาวหลวงพะบางว่าไงคะหัวใจหลวงพะบางเป็นยังไงอร่อยแซ่บหลาย <c oughs> <c oughs> ต้องแซ <c oughs> ่แบเนาะแมะนกระลองเบิึงอ่าต้องลองเบิึงแล้ว ลองเบิร์กสุดดิเอาเลยเอาเลยซิมซิมซิมหมดเลยซิมให้แบกให้เป็นหมดเลยซิมเลยอันอันอันไหนสุกแล้วมั้งเนี่ยซิมได้หมดแล้วโอ้ยมันจะพองไหมเนี่ยซิมพร้อมพร้อมกันเนาะโดยสุกหมดแล้วเด้งไม่กินเลยเด่ให้เบิอง แฮมให้แฮมมแมแต้องบอกคนไทยด้วยนะแฮมแฮมคือแฮมแมคือฟิชปี้นะอ๋อกรอบเนาะกรอบแฮมกรอบกรใให้เพืรให้เจ้าอันนี้เหรออเขาจะเอาจากอีนางน้อยเาจาย้นัมันมามา่าตกันเนาะให้ตำกันในเรื่อตนี้องอ้ายัวใจมันห้ี้ เออต้องเนียนกับพลมามจมามาทกันเนาะไตมาแม่มาจัมาดีแม่เมฆอ่ะมาเมฆหนึ่งองสาจับเอาเลยหนึ่งสองสไมมาเด้อหนึ่งสองสามกันเด้อเรากินได้หนึ่งสองสามทำมจ แซ่บหลายอร่อยเลยทำาป็นทคนแซ่บเลยมันบ้าแซ่บปะแซ่บหลายมันดีเจบอได้ได้พอเมาพอเมาเม็ดละมาเม็ดมาเม็ด ามหกเห็นไหมติดใจหัวใจสาวหลวงพระบางก็ท่านผู้ชมเนาะนะกินมืดทุกคนกินท้างกินใส่ยอ้าแปดพันนะท่านผู้ชมเนาะแปดพันมันคือไรจักบาทประมาณร้อยบาทเนาะร้อยบาทเนาะโอ้ยประมาณห้ิบบาทเนาะห้าบาทประมาณห้าสิบนึงบอประมาณห้สิบบาทท่านผู้ชมเนาะคุ้มสุดคุ้มสุดเลยอย่าลืมมานะคะอย่าลืมมา ที่พักอนันต์อนันตา์ตาภาษาเราอนันต์ตะเนาะอย่าลืมมาพักกันนะคะที่พักอนันต์ะค่ะเวลีกูดสะอาดบริการดีพนักงานสุภาพค่ะชืหันตรงเลยหันง่ายหันต่ำง่ายช่วยกันช่วยกันรีวิวเนี้ยหันต่ำง่าย่าต่ำง่ายโดย

แมนเออเจ้าน่ะจ้าไปเบอร์ซองก็ได้เด้อเดี๋ยวจะได้เห็นเจ้าเนี่ยไ์โฟนเจ้าใส่เอาเบอร์มาพร้อมมันมันอยู่ในเบอร์โทรศัพท์เอออยู่ไนโทรศัพท์จะไหน Asian Life Finance โอเคฮะแมนโอเคเข้าใจได้สองสามซุปนออาตอนนี้อยู่หลังพ่อบางเนาะนอกจากตลาดมืดแล้วมันบอก และท่านผู้ชมอาจจะสังเกตว่าน่ะนะห่างห้านหรือว่าหองเงินเดือนดาวมันจะเป็นแบบเศร้าๆมองๆนะท่านผู้ชมเนาะเพราะว่าอย่างราะว่านั่นประเทศเขาเจ้าหาก็เปิดเนาะแล้วก็ก็คือทุกคนหู้แหละว่านั่นนะตอนนี้เศรษฐกิจอนี่ยมันก็ยังบ่ทันได้มาเต็มร้อยเท่านั้นท่านผู้ชมเนาะตอนนี้ถ้าผู้ใดนะ่นอนะอยู่เมืองนอกหรือว่าอ่าอยู่ใส่กระแต่นะถ้าผู้ใดอยากมาสนใจอยากมาอยู่เมืองลาวมาน่ะ,ะนะลงทุนนู่นนี่นั่นสิกะก็มาเลือกเอาเนาะตอนนี้กําลังกําลังได้เปรียบเนาะท่านผู้ชมเนาะ เลือกเอาในสิ่งที่ตัวเองถนัดนะท่านผู้ชมเนาะใอยก็มุ้ง่าสิแนะนำไปไลยเนาะอ่าคือคอยคอยถนัดเรื่องอสังหาเรื่องเรื่องโรงแรมสิคอยกับเฮ็ดโรงแรมเนาะท่านผู้ชมเนาะถ้าผู้ใดนะสนใจด้านใดเนาะคอยคิดว่าตอนนี้อาจจะเป็นโอกาสเนาะท่านผู้ชมเนาะต้องเป็นไหมเนี่ยโอเคเราไม่ใช่พี่ป้อน นี่เนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์และที่สำคัญนั่นก็คือโฮงแฮมอนันตะหลวงพรับางนะผู้ชมโฮงแฮมอนันตะหลวงพัวบางอันดับหนึ่งของหลวงพัวบางเนาะโคตรดีโคตรสะอาดโคตรราคาถูกนะท่านผู้ชมเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์เนาะก็เป็นแฮมของใหญ่เนาะสำหรับคลิปนี้กับฟองกาวคำบาสบายดีท่านผู้ชมแล้วเจอกันใหม่